เปิดราคาแฟชั่นชุดอุ๊งอิ๊งแพทองธารแต่งออกสื่อแต่ละครั้งเกินล้าน เรียกได้ว่าทำเอาประชาชนปลื้มค่ะหลังจากที่ทางด้านพรรคก้าวไกลนำทีมโดยนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเชิญตัวแทนพรรคการเมืองรับประทานอาหารร่วมกันที่ร้านอาหารย่านถนนสุโขทัยพร้อมหารือเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลโดยการหารือผ่านไปสองชั่วโมงกระทั่งเวลา สิบแปดนาฬิกาการหารือได้เสร็จสิ้นแต่ทางแกนนำการเมืองของพรรคแต่ทางแกนนำพรรคการเมืองที่เข้าร่วมหารือยังไม่ได้แถลงข่าวข้อสรุปดังกล่าวเพียงแต่ลงมาให้สื่อมวลชนเก็บภาพไม่ได้สัมภาษณ์แต่อย่างใดแต่ทางด้านนายพิธาพูดเพียงสั้นๆว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยดีและจะนัดแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้ง อย่างไรก็ดีค่ะก่อนหน้านี้ก็เป็นไฮไลท์นะคะเมื่อทางด้านสาวแพทองธารชินวัตรพร้อมครอบครัวได้เดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแขวงรามอินทราเขตคันนายาวกรุงเทพบริเวณเต็นท์กีฬาหนึ่งเคหสถานสามซึ่งทางด้านแพทองธารนั้นได้ปรากฏตัวในชุดเสื้อลายสีแดงขาวกางเกงขายาวแต่ที่หลายคนหลุดโฟกัสก็คงหนีไม่พ้นเครื่องประดับจากแบรนด์ดังที่แพทองธารใส่มาไม่ว่าจะเป็นแบรนด์หรูต่างๆโดยมีมูลค่ามากมายซึ่งรวมๆแล้วคร่าวๆกว่า หนึ่งล้านสี่แสนบาทเลยทีเดียวซึ่งหลายคนยังรู้สึกว่าไลฟ์สไตล์ของเจ้าตัวนั้นเป็นคนชอบใช้แบรนด์หรูยี่ห้อดังๆจากต่างประเทศกับสโลแกนดังกล่าวก็ดูไม่เข้ากันสักเท่าไหร่เอาว่าง่ายๆชุดที่สวมใส่วันดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นเสื้อโค้ทซึ่งเป็นยี่ห้อกุชชี่จากอิตาลีรองเท้าที่เธอใส่นั้นก็คาดว่าจะเป็นแบรนด์ดังจากโรมาเนียที่กำลังได้รับความนิยมมากจากสาวๆคนดังโดยเฉพาะในแวดวงฮอลลีวูดซึ่งสนนราคาก็บอกเลยว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนโดยเฉพาะราคาเสื้อโค้ทกุชชี่รุ่นดังกล่าวนั้นราคาระบุอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย เหรียญหรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ เก้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทส่วนรองเท้ารุ่นดังกล่าวนั้นจะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้า เหรียญหรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณแสนกว่าบาทเลยทีเดียว